ว่าเกี่ยวแบบนี้จะได้ผลไหมในคลิปนี้ครับผมที่ห้วยตลาด ทุ่นผมใช้เป็นหนึ่งเมตรเหมือนเดิมนะครับผมปลูกปมที่หนึ่งเมตรนะผม ลงไปด้วยกันครับจะแก้มือได้ไหมวันนี้ ก็หลังจากตีเหยื่อลงเสร็จนะผม คลายเบรกออกนะผมนี่ ให้มันอ่อนแบบนี้นะ รอฟังเสียงรอกับผม แล้วค่อยหาจังหวะวัดกัน ติดตามชมครับว่าวันนี้ คลิปนี้จะแก้มือได้สำเร็จไหม จะดูที่ห้วยตลาดครับผมด้วยลูกปลานิล โอเคผมอันนี้ก็ได้ลูกกระสูบมาเพิ่มเติมนะครับ ผมจะใช้ตะขอสองดวงแบบนี้นะ เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูครับผม เหยื่อกระสูบนี่กินดีมากนะครับผมนะ รู้สึกว่าจะกินดีกว่าลูกปลานิลอีกนะ เดี๋ยวต้อง หลบมุมกล้องนิดนึงผม เดี๋ยวจะมีปัญหา นี่เลยผมสองดวงแบบนี้นะ มาดูดูว่ากระสูบกับปลานิลอะไรจะรอดครับ เต็บได้เมื่อผม ลูกกระสูบแล้วก็ลูกปลานิลนะ ไปใกล้ๆกันเลยผม ไม่เลือกเลยชอบอะไร ก็ เช็ดเบรกอ่อนๆนะครับผม แบบนี้เลยนะ รอลุ้นครับผมกระสูบ ลูกวันนี้นะผม ต้องสักตัวแล้ววันนี้ เราพลาดไปหลายรอบแล้วผม นี่ผม ที่มันแอบกินอีกแล้วนะ โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลยนะผม ไม่รู้มันกินยังไงผมคายเร็วมากครับผมดูสิ รอยฟัน เดี๋ยวต้องตีเดี๋ยวผมมีอะไรอีกหนึ่งตัวผม ถึงว่าปลามัน ทุ่นมันลอยแบบเหมือนปลาตายนะ ไปแล้วท่านผู้ชม สายวิ่งแล้ว เบรกครับผม มีสับให้หนักๆด้วย คายแล้วมั้งนี่ โอ้ คายอีกแล้วผม เอ้ ไอ้ห่าเอ้ย ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเราต้องเอาใหม่นะ เมื่อกี้มันกินฟรีแล้วผมตัวหนึ่งนะ ปลากระสูบกินเร็วมากครับผม เร็วกว่าปลานิลเยอะผม กินแล้วมันวิ่งเข้าไปนู่นนะ เมื่อกี้นี่ทุ่นหายครับผม โผล่ไปแล้ว นี่ผม ต้นหายเมื่อกี้มันกัดแค่หัวไปแล้วนะ นี่ผม รอยกัดหัวแตกเลยผม สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเปลี่ยนกระสูบตีลงใหม่ผมครั้งที่สามแล้วนะ ยังไม่ได้ครับผม ที่ห้วยตลาด สุดยอด